มีทาง
อืม
อ่า
ไม่ทัน
ถ้าถ้าไม่ได้เรียนแล้วปฏิบัติธรรมถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ธรรมะแล้วจะวางไม่ได้จะบรรลุธรรมไม่ได้กูถามหน่อยที่สมัยพุทธกาลไอ้ องคุลิมานเนี่ยยังไม่ได้ถือศีลบ้าอะไรฆ่าคนอยู่หยกไล่ฟันพระพุทธเจ้าด้วยทำไมเป็นพระอรหันต์ได้อ่ะ
ใช่
อืม
เรื่องก็
ฮะ แค่คำว่าหยุดตัวเดียวเนี่ย
ก็ท่านรู้ไงว่าให้หยุด
มันจะไปรู้ได้ยังไงยังไม่ได้เข้าวัดเลย
ไม่ใช่ว่าคำว่าหยุดตัวเดียวไม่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 ได้บรรลุธรรมเลย ก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้ามามีอีก
ไม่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 
มาต่อว่า
เอาอย่างเงี้ย กูจะพูดให้ฟังว่า อ่าชฎิลสามพี่น้องเนี่ยยังไม่ได้มีมรรคแปดเลย บรรลุธรรมไปตั้งพันกว่าคนเนี่ย ฮะ แค่พระพุทธเจ้าว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาเนี่ย ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาแค่เนี้ย
มันก็ต้องรู้ก่อนว่าพวกนี้มันไม่แน่เราก็ต้องรู้รู้หลักก่อนเนี่ย
รู้หลักยังไงอ่ะ
รู้หลักว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาแล้วค่อยละอย่างเงี้ยมันไม่
ขันธ์ห้าคืออะไร
โอ้โหไม่มีทางอ่ะเนี่ยเนี่ย
ทุกอย่างไม่แน่
ก็หลวงตาหลวง
เนี่ยมัน
อืม
ตาก็คือหลวงพ่อพุทธทาสท่านก็บอกว่าถ้าไม่รู้จักขันธ์ห้าก็ไม่ไม่เสียเวลาที่จะปฏิบัติท่านพูดอย่างนี้นะ
ก็รู้ขันธ์ห้าเลยไม่จะไปรู้ชื่อมัน ขันธ์ห้าก็คือความคิดเนี่ย
หลวงตาคะหรือว่าหลวงตาจะบอกว่าแค่ทำความดีโดยไม่ต้องคิดอะไรก็พอแล้ว
อ้าวมึงมึงทำความดีแล้วมึงอยากได้ดีอ่ะมึงจะมึงจะหยุดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
แล้วมึงก็ไปติตำหนิคนอื่นอยู่ดีคนอื่นไม่ดีอ่ะ
อืม
ฮะ
แล้วตกลงตกลงให้ทำไงคะให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเหรอ
อืม
หรือไง
มึงจะอยู่ได้ไหมเราเฉยๆอ่ะ
ก็ก็ก็หลวงหลวงตาบอกว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรตกลงใจทำยังไงคะยังไม่เข้าใจค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่แหละใช่ไหม อ่ะก็งั้นกูจะมาทำหาอะไร
แล้วนั่นน่ะสิยังสงสัยอยู่
จริงไหม อ่ะ นี่แหละนะ
อ่า
อ่ะ
เพราะว่ายังไม่รู้หลักเลยว่าท่านให้ทำยังไงเริ่มต้นน่ะ
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ดีดีดี เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่รู้มันรู้หมดแล้วล่ะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ จริงไหม
ใช่
อริยสัจสี่คืออะไรล่ะ ทุกข์พูดธรรมะมันต้องต้องถือพูดถึงเรื่องทุกข์แล้วทุกข์คืออะไร
เออ
ทุกข์ก็คือการคิดปรุงแต่งการมีชีวิตอยู่ก็มีโดยรวมหลายอย่าง
ไอ้ทุกข์มันมีสองนัยยะทุกข์แบบพวกคนเนี่ยก็คือเกิดมาลำบากลำบนนี่คือทุกข์อ่าเป็นโรคเป็นภัยนี่คือทุกข์ของพวกมึงอ่ะ
เออ
แต่ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าพูดการเกิดที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดแบบ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย อันนั้นมันผลภาษาคนจริงไหม แต่ภาษาธรรมเนี่ยการเกิดคือการปรุงแต่ง
อืมเกิดการปรุงแต่ง
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ถ้ามึงไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันก็ไม่เกิด
ใช่ไหมอืม
มันก็ใช่ค่ะ แต่ว่าคนเราเกิดมาก็ปรุงแต่งกันทุกคน
ก็ธรรมดานั่นแหละเพราะปรุงแต่งทำไมมึงไม่หยุดล่ะมึงจะไปปรุงอีกทำไมอ่ะ
จะหยุด จะหยุดได้ยังไงคะพรุ่งนี้
เอออย่าง
ยังไงต้องทำกับข้าวอยู่
อย่างนี้สินี่ต้องถามอย่างนี้ว่าจะทำด้วยวิธีไหน
อ๋อ
เอ อนะ ถึงจะหยุดได้เข้าใจไหม
ต้องต้องต้องทำยังไงล่ะคะ
เออนี่แหละนี่แหละเข้าประเด็น อ่า พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่อง สติปัฏฐานสี่ จริงไหม อานาปานสติ ฮะจริงไหมมหาสติเนี่ยทำไมมีสติมีแต่สติ เข้าใจในยะไหม สติ เนี่ยมันมีกันทุกคนแต่มันมีน้อย มันไม่มีกำลัง พอที่จะรู้ทันจิตรู้ทันความคิด เข้าใจไหมเราต้องเจริญสติฝึกสติ การฝึกสติเราจะเอาสติไปไว้ไหนล่ะเราจะเจริญยังไง ถ้าเราเจริญในอานาปานสติก็คือเอาสติเนี่ยมาจับอยู่กับลมเข้าลมออกจริงไหม คือไม่ให้มันไป กับความคิดเห็นไหมไม่ให้มันไหลไปให้มันมาอยู่เหมือนพุทโธเนี่ยก็เพราะว่าให้มันมาอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธจริงไหมเพราะไม่ให้มันคิด ไม่ให้มันปรุงแต่ง
เดี๋ยวมันก็ไปอีกแล้วค่ะ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวมันก็ไปอีก
ไปอีกถ้าแสดงว่าลืมพุทโธแล้วมันไปแล้วล่ะ ฮะ
มันก็วิ่งไปแล้วก็ดึงมาใหม่อีก
ก็ที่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 เห็นมันว่าดึงมาใหม่มันมีแล้วนะมีสติแล้วนะ
อืมโอ้มีสติตรงที่ดูดึง
ฮะ ถ้ารู้สึกตัวเมื่อไหร่เนี่ยความรู้สึกตัวสัมปชัญญะนี่แหละคือตัวปัญญา จำไว้แต่ทุกวันที่มันไม่รู้สึกตัวหรอก มันเขียนไว้แต่ชื่อมันอีน้องเนี่ยรู้สึกตัว
ไม่ไม่เสื้อตะวันใส่เสื้อ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
มันรู้สึกตัวแต่ปาก
มันรู้สึกน้อยเจ้าค่ะหลวงตามัน
ที่เด็ด
ใช่
รู้สึกน้อยมาก
ทำยังไงเราจะรู้สึกตัวจริงๆทีเนี้ย
อืมใช่ไหม
เราต้องฝึกสติคือฝึกอย่าให้มันไปไกลตัว ความรู้สึกตัวจริงๆอย่าให้มันคิดไปอดีตไปอนาคตเกินไปเราอยู่กับตัวเองให้มันอยู่ปัจจุบันซะก่อนนั่นคือการนี่คือการฝึกสติเจริญสติไม่ได้ยากเลย
การฝึกสติก็เป็นการฝึกการเรียนรู้ธรรมะไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ธรรมะธรรมะที่จริงอ่ะมันเป็นชื่อมันนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ยังไม่มีชื่อนะ
ก็ใช่ ก็สอน
แล้วนี่มันเพราะมันไปรู้มากนี่แหละ นะ เหมือนเหมือนกับเขาบอกว่าถ้าไม่รู้คำตถาคตอย่างเงี้ยถ้าไม่รู้ธรรมตถาคตฮะ อ่ะอ่ะคำสาวกไม่เอาอย่างเงี้ย จริงไหม อ่ะสาวกนี่สอนผิด จริงไหมต้องเป็นอ่า คำตถาคตเท่านั้นถึงจะถูก กูถามว่ากูถามกลับว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอะไรอ่ะ อริยสัจสี่ไหม และสาวกตรัสรู้อะไรอ่ะ
ไม่มี
ตรัสรู้อริยสัจสี่
อ้าว
ถ้ามึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ยังไง ท่านอาจทำไมไหนก็ตามแม้แต่มึงตรัสรู้มึงก็ต้องตรัสรู้อริยสัจสี่รู้ตัวเดียวกันแล้วมันจะผิดตรงไหน
ก็สาวกไม่เรียกว่าตรัสรู้ไม่ใช่เหรอคะ
อ้าวแล้วเรียกว่าไงล่ะ
ก็เรียกว่ารู้ตามไอ้ตามอรู้ธรรมตาม
นี่เนี่ย
ที่ตามที่พระพุทธเจ้าวาง
มึงอย่าว่าแต่คำตถาคตเลยนะนั่งอยู่ต่อหน้าตถาคตมันก็ตกนรก
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันไม่รู้
ยังไง
ไม่ ไม่รู้สึกตัวนี่แหละ
อ๋อ
นะ นะจำไว้ว่า นะ มีพุทธวจนะตอนหนึ่งบอกว่า บุคคลใดพร่ำบ่นแต่พุทธวจนะ แต่ไม่ทำตามพุทธวจนะก็เหมือนคน นะคอยรับจ้างเลี้ยงโคคอยนับแต่โคคนอื่นไม่ได้เป็นเจ้าของโค ฮะ มันหมายความว่ายังไงล่ะ ก็รู้แต่ไม่ทำอ่ะ เหมือนเหมือนมึงฟังเพลงเนี่ย ฟังเพลงนอนฟังเพลงอยู่สิบปีถ้ามึงไม่ฝึกร้องเพลงมึงจะเป็นนักร้องไหมอ่ะ ไม่มีทางหรอก
ต้องฝึกด้วยตัวเอง
ใช่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทีแรกเนี่ย ยังไม่มีศีลสักตัวยังไม่บัญญัติอะไรเลยชื่อธรรมะก็ยังไม่มี ท่านถึงนั่งงงอยู่เจ็ดสัปดาห์นั่นนะ อัศจรรย์จริงหนอเนี่ยความไม่ปรุงแต่งเนี่ย ฮะ ฮะ อย่าลืมว่าที่พระพุทธเจ้าว่าตรัสรู้เนี่ยเป็นพระพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง
ก็ใช่
นะใช่ไหมแต่ที่เรียกว่าพุทธะเนี่ยหมายถึงท่านตรัสรู้ก่อนคือด้วยพระองค์เองค้นพบคนแรก แต่สาวกในตรัสรู้เพราะไปฟังคำสอนแล้วก็ตรัสรู้ตาม มันจะต่างกันตรงไหนอ่ะ
รู้
ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นราชาแห่งธรรมคือท่านเป็นตรัสรู้เป็นธรรมราชาที่จริงก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเหมือนกัน มันจะต่างกันตรงไหน มันจะผิดตรงไหนอ่ะ
ผิดตรงตรงตรงที่ว่าสาวกเป็นผู้รู้ตาม
โอ้ยรู้ตามมันก็รู้อันเดียวกันอ่ะ
ท่านเป็นผู้รู้คนแรก ก็รู้
มันจะผิดไหมอ่ะ
ก็รู้ตามไหมล่ะคะ ก็รู้ตาม
ใช่นะ
รู้ตาม
นะ นะ
รู้ในคำเดียวกัน
ตรัสรู้อันเดียวกันเห็นธรรมอันเดียวกันมันจะไปสอนผิดตรงไหนอ่ะ ฮะ
ก็บางบางบางครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอย่างนี้แหละเหมือนน้องก็พูดอะเจ้าค่ะบอกว่าเราจะไปพูดคำว่าตรัสรู้ไม่ได้เราต้องใช้คำว่าบรรลุธรรม
มันเป็นอะไรล่ะ ฮะ
มีครูบาอาจารย์หลายคนชอบพูดไงพวกคนฟังก็เลยจับตัวนี้
โอ้แค่ภาษาแค่นี้ก็ผิดแล้วเนี่ยเห็นไหม ฮะกฎกติกาเยอะเหลือเกินมันถึงไปไหนไม่ได้ไง ฮะ เดี๋ยวนี้เราเอาวัฒนธรรมประเพณีนะมาเป็นศาสนา ฮะ จำไว้ เมื่อก่อนมันไม่มีวัฒนธรรมประเพณีเราสร้างขึ้น ตั้งขึ้นมาใหม่ มันถึงเข้าไม่ถึงแก่นไง ที่จริงธรรมะมันไม่มีชื่อเลย
ก็มันก็ใช่ค่ะ
นะ
แต่ต้องบัญญัติให้คนจะรู้ว่าอันนี้คืออันนี้
ต้องมีสมมุติ
แล้วมึงมึงรู้ได้ยังไงล่ะมึงเกิดทันหรือไง
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็เขาสมมติมาอย่างนั้น
ก็สมมุติมาเจ้าค่ะ
ก็เพราะมันอยู่ในสมมุติแหละมันเลยหลงสมมุติเกินไปอ่ะ
แสดงว่าคือการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องพ้นจากสมมุติ แต่ถ้าเรามัววนอยู่กับสมมุติ มันก็จะไม่พ้นสมมุติไปสักที
มันไม่เข้าใจหรอกถ้าพูดถึงเมื่อก่อนกูก็เป็นเหมือนนี้แหละกูเนี่ยนะ เรียนมาเยอะมาก นะรู้เยอะมากไม่เคยสงบเลย ไปอยู่ถ้ำไหนภูไหนก็โอ้โหมีแต่ความรู้นำหน้า อ่าโอ้ยครูบาอาจารย์คนนี้พูดอย่างนั้นนะ ทีเนี้ยมันไม่สงบแล้วทำยังไงล่ะ ฮะอดข้าวก็แล้วนะ ฮะไปอยู่คนเดียวสองสามปีถ้ำไหนก็ไป ก็ไม่เคยสงบเพราะมันไม่รู้หลัก เราก็มานั่งพิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ย จนผอมอ่ะ ฮะเฮ้ยทำไมมัน ฮะพอมาเห็นผู้หญิงมันก็ยังอยากเป็นผัวเขาอยู่ ลงจากเขามา เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่รู้มันรู้ทำแต่มันเข้าไม่ถึงทำไง เข้าไม่ถึงใจตัวเองไง ฮะ พอทีนี้ อ่าเมื่อปี ปีเนี่ยเมื่อตอนปี ต้นปีห้าเจ็ดเนี่ย นะ ก่อนจะกลายเป็นพระสิ้นคิดเนี่ย นะ อ่ามีครั้งหนึ่งเราไปนั่ง เราไปนั่งอยู่นั่งอยู่ประมาณสองนาทีนี่แหละ นะเหมือนเขาเอาน้ำเย็นสาด ว้าบลง นะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นะ ทีนี้เราเมื่อก่อนเราฝึกพุทโธใช่ไหมบวชสายหลวงปู่มั่น <coughs> พุทโธพุทโธแต่พอพอมันเป็นอย่างนี้แล้วพุทโธเรากลับหาย กลับมาดูลมหายใจเอ้าทำไมมันดูลม ดูลมดูลมดูลมจนจนดูลมไปดูลมมาแล้วมันแน่นมันอึดอัดมันสารพัดที่จะเป็นทุกข์ในในลม อ่ะจนผลสุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่าอ่ะกูตายซะ นะขอถวายชีวิตนี้แก่พระพุทธธรรมพระสงฆ์ซะ ใช่ไหม เราก็ตัดสินใจ ตาย ทิ้งชีวิตเลย พอทิ้งชีวิตแล้ว เราก็ ตายไปสิบกว่าชั่วโมง นะ ตายไปสิบกว่าชั่วโมงอาจารย์ก็ <coughs> ไปโทรบอกคนนั้นคนนี้ว่าอาจารย์ศิลป์ตายแล้วนะ
แม่ไปเที่ยวกับเขาแล้ว
ฮะ เอาตำรวจมาชันสูตรศพด้วยอย่างเงี้ย
ขึ้นเลยใช่ไหม
อ่ะพอดีประมาณเจ็ดโมงกว่าเราตายไปตั้งตั้งแต่วันที่สิบแปดใช่ไหมวันที่สิบเก้าประมาณเจ็ดโมงกว่าเราก็เลยลุกเดินออกมา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราก็อัศจรรย์อัศจรรย์ยังไงอ่ะ คือมันไม่ปรุงแต่งไม่คิดเลย นั่งเฉยอยู่เห็นใครก็เฉย
อันนี้เบียร์
จนอาจารย์บอกเฮ้ยพระองค์นี้มัน error
ที่กับเพื่อนแล้วเบียร์
มันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดแล้วว่างั้นเออเราว่าใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเปิดดู เปิดดูได้เลยใช่ไหม
นะ ทีนี้ก็อยู่มาเราก็พูดอะไรไม่ได้
แม่ก็เชิญ
พูดอะไรไม่ได้อยู่หลายปี
เพื่อนอันนี้
ดีกำลัง
นะ ปีแรกก็ไม่พูดดูลมอย่างเดียวมันก็ดูลมของมันอยู่อย่างเดียว เพราะทำไมมันไม่คิดอะไรไม่คิดถึงใครใช่ไหม อ่ะเราก็ต้องดูรายละเอียดมันอยู่หลายปี นะ อ่า เราก็ไม่รู้ ว่าเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราก็เลยเรียนรู้ตรวจสอบตัวเองอยู่ปีหนึ่งแล้วก็แล้วสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วก็เฉยอยู่จริงไหม อ่าแต่มันก็ดูลมหายใจแวบแวบแวบมันอยู่ทั้งวันทั้งคืน นะ จนปีที่สี่ จนปีที่สี่โอ เราก็มันมันรู้มันรู้ อ่า แบบ สิ่งที่ไม่เคยรู้อ่ะ นะ สิ่งที่ไม่เคยรู้ รู้อะไรล่ะรู้ เรื่องของตัวเองอ่ะ นะ แต่มันไม่ได้คิดนะมันคิดไม่ได้
โยมยังกังขาอยู่วิธีปฏิบัตินะคะ เริ่มต้นทำยังไงก่อนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะ
ให้หลวงตาเล่า
เดี๋ยวก่อน อ่านี่ขนาดขนาดไปเรียนมายังไม่รู้หลักปฏิบัติเห็นไหม ก็เหมือนถามว่าจิตคืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยบางคน แล้วมึงจะไปอบรมจิตได้ไงอ่ะ
ยังไม่ได้อบรมค่ะ
พูดถึง นะไปวัดนู่นวัดนี่ไปภาวนาอยู่โอ้โหนะ อ่ะก็เลยถามว่าแล้วไปภาวนานี่ไปทำยังไง
ไปเพื่อเรียนรู้ค่ะ
อ๋อถ้าเรียนรู้เนี่ยมันก็ดีไปอย่างนะ
ก็รู้ก่อนแล้วค่อยทำ
อืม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  รู้รู้มากๆก็ดี
ไม่มากไปก็ไม่ดีค่ะเอาให้รู้บ้าง
นะ อืม อืม
หลวงตาครับ
อืม
อ่า โยมเขาคิดเราจะไปพูดให้เขาหยุดคิดได้เหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้นะ อ่ะเราพูดถึงเรื่องธรรมะ ฮะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องโยม เข้าใจไหม เราว่าถ้าหยุดคิดไม่ได้เนี่ยไม่มีทางสงบหรอก เอาสิ
นี่คือธรรมะอันนี้
มึงไปอยู่วัดไหนมึงก็ทุกข์อยู่วัดนั้นแหละ
มันอ่า
เอาสิ
ความคิดมันมีจริง
นะ
ให้มัน
ใช่
เป็น
ก็รู้ค่ะว่าให้ให้ไอไอการการคิดเป็นทุกข์แต่หลักการของการจะหยุดคิดเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรก่อน
ก็นี่ไงสติเนี่ย
อืม
เริ่มต้นจากมีสติ
มีสติตัวเดียวนี่จบเลย
ใช้สติมาหยุดยั้งการคิด ยับยั้งการคิดหรือไง
เราไม่ได้หยุดคิดนะเราให้รู้ทันมันก่อน
รู้ว่ามันกำลังคิด
มันคิดไม่ใช่เราคิด
มันคิด
อ่า
ไม่มีตัวเรา
อ่าเรารู้อยู่เงี้ยมันคิดขึ้นมามันผุดขึ้นมาปุ๊บเงี้ยเราก็
จะ
เฉยเนี่ยนะ
ฉันก็เนี่ยฉันก็
นะ
อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราคิดนั่นแหละเราเกิดละ ลักษณะการเกิดแบบนี้เนี่ยเราเรียกปฏิจจสมุปบาท
เป็นเราคิด
นะ
อืมแต่ฉัน
เชื่อไหมการเกิดในในภาษาธรรมะเนี่ย
ความคิดชีวิตฉันถูกใจ
นะ ตัณหา
อะไรเนี่ย
เกิดตัณหาใช่ไหมเกิดเวทนาเกิดตัณหาแล้วอุปาทานเห็นไหมการเกิดนี่มันเกิดที่หลังนะไม่ได้เกิดก่อน การเกิดตัวเราเนี่ย แล้วค่อยเกิด ภพเกิดชรามรณะจริงไหม เพราะฉะนั้นตัวอุปทานเนี่ย นะ ตัวเชื่อมต่อตัวไปยึดนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นการปรุงนี่แหละคืออุปทาน ถ้าไม่ปรุงมึงก็ไม่ยึดอ่ะ
ก็มี
มึงก็ไม่เกิด
ก็ให้มีสติรู้ทันใช่ไหม
ก็รู้ทันแค่นี้มึงมันห้ามมันไม่ได้หรอก
ก็แค่มีสติรู้ทันก็บรรลุธรรมแล้วเหรอคะ
อ้าวก็มหาสติมันก็จบแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไรเหรอคะ
เอาปัญญาคืออะไรอ่ะ
ปัญญาก็ความความรู้แจ้งอะไร อย่างวิปัสสนาเขายังเขายังเรียกว่าวิปัสสนาแปลว่าปัญญารู้แจ้ง
รู้แจ้งอะไรอ่ะ อ่าเอ้าปัญญาคืออะไรล่ะทีเนี้ย
ปัญญาก็คือรู้ตามความเป็นจริง
รู้ยังไงล่ะรู้ตามความเป็นจริง
รู้ว่าร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ย
ใครไม่รู้หรอมึงไปนั่งคิดอยู่ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเรานะเป็นธาตุสี่ จะทำไมมึงหลงกายอยู่เรื่อย
ก็นั่นแหละ มัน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 ต้องมีมี
ฮะ ไม่ไปคิดไม่ได้ อันนั้นมันคิดอยู่ดีมึงไปคิดแยกเอา
คิด
ไปคิดเอาเองอ่ะ
เอาแล้วปัญญากับความคิดมันต่างกันไหมล่ะ
โอ้ยต่างสิปัญญาปัญญานี่ไม่ใช่ไปคิด
ปัญญามันคืออะไร
เอาเมื่อไหร่มึงหยุดคิดได้มึงจะรู้
คือปัญญาใช่ไหม
ใช่ มึงไม่ว่างจากความคิดเลยมึงไม่เกิดปัญญาหรอก ปัญญาไม่ใช่คิด
แล้วแล้วที่เขาว่าอินทรีย์อ่อนพวกปัญญาอ่อนเนี่ยมันเกี่ยวกันไหม
ปัญญาอ่อนนี่ก็มันไม่มีสมาธิไง นะ ปัญญาอ่อนหมายถึงไม่มีสมาธิ
ก็เลยกลาย
ถ้ามีสมาธิเขาก็เรียกมึงเชื่อไหมศีลเนี่ย ศีลเนี่ยมันรวมอยู่ในสมถะ ไม่ต้องไปขอกับใครเลยถ้ามึงอยู่ในลมหายใจเนี่ยมึงมีศีลอะไรไหม อันนี้เขาเรียกอธิศีลแล้วนะ ไม่ใช่ศีลแบบว่าไปถือแต่กายกับวาจาไปนั่ง
ที่ว่าถามว่าฉันแก่
ใส่ชุดขาวถ้ามึงคิดอยู่มึงก็ยังไม่มีศีลหรอก
อืม
มึงก็ไปตำหนิคนอื่นไปรักผัวคนอื่นไปรักเมียคนอื่น เห็นไหมมันมีศีลไหมอ่ะนี่คือมโนกรรม
ศีลมันคือเจตนางดเว้นไม่ใช่เหรอ
อ่าก็เจตนาไงแต่ว่าศีลที่แท้จริงทีเนี้ย เขา มึงต้องดูศีลภายในนะ
อืมใช่
นะ
อืม
ภายในใจของเราใช่ไหมคะ
ใจคืออะไรอ่ะใจก็คือมโนก็คือความคิดนี่เอง เอาสิ เหมือนมึงส่งจิตออกนอกเนี่ยมึงส่งยังไงส่งเคอรี่ยังไง มึงก็ส่งทางความคิดนี่แหละคิดถึงคนนั้นเกลียดคนนี้ชังคนนี้รักคนนี้เห็นไหมนี่นี่สมุทัย
อืม
เหตุของทุกข์
นะเออ
นะ นะ จริงไหมล่ะเมื่อมึงรู้เหตุความคิดแล้วมึงก็อย่าไปคิดกับมันสิมึงก็เห็นมันสิ ฮะ
รู้แล้วให้ปล่อยวางเหรอคะ
มันปล่อยไม่ได้หรอก
แล้วทำยังไงถ้า
ก็คือมึงอย่าไปปล่อยมันมึงก็กลับมาดูลมให้มันคิดไปมันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับของมันอ่ะ
เป็นทำหน้าที่ของมัน
อ๋อให้รู้ ให้รู้ว่ามันกำลังเกิดกำลังดับอย่างนั้นเหรอ
ไม่หรอกมันเห็นเองนะเห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปรู้อย่างนั้นเห็นว่ามันเกิดขึ้นมันคิดอย่างเงี้ย มึงไม่เข้าไปร่วมมันก็วางนั่นเองมันก็ดับ นะถ้ามึงไปคิดแต่มันก็ไม่ดับแล้วถ้ามึงปรุงต่อไป อ่าเป็นคิดดีมันก็ดีเป็นกุศลล่ะเอาสิถ้าคิดไม่ดีมันก็เป็นอกุศลแหละเห็นไหม อ่าเห็นไหมถ้ามึงไม่คิดเลยเนี่ยถ้ามึงไม่ปรุงเลยเนี่ยความดีก็จะดับลงไปมันคิดดีก็จะไปดีกับมัน เห็นไหมมันก็จะดับอ่าคิดไม่ดีมันก็จะดับเห็นไหมเอาไปเอามาเราก็เลยเห็นมันเกิดดับเกิดดับโอ้เนี่ยเนี่ยขั้นว่าเห็นเกิดดับไม่ใช่เห็นอะไรนะเห็นความคิดนี่แหละเกิดดับ นะ นั่นแหละคือ